เดี๋ยวจะสอนวิธีการติดตั้งครับระบบสั่งอาหารนะครับ พอเราได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็เป็น food order โอเคนะครับ ได้ food order มา เสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ add here เสร็จแล้วจะได้โฟลเดอร์ food order นะครับ ก็จะเป็นไฟล์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นฐานข้อมูลนะครับ ดี บี ฐานข้อมูล เสร็จแล้วให้เราไปโหลด XAMPP นะครับ โหลด XAMPP ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ก็พิมพ์ไป A X A M P P XAMPP เสร็จแล้วก็เลือกดาวน์โหลดครับ ให้เราเลือกเวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่ นะครับ เอา เจ็ดจุดสี่ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย นี่ครับ พอดาวน์โหลดนะครับ เราก็ดาวน์โหลดไปจนเสร็จนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งนะครับ วิธีติดตั้งก็กด next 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 ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องสนใจอะไรครับจนเสร็จ พอเสร็จแล้วก็เข้า Drive C นะครับ อ่า เราไปที่ Drive C นะครับ จะเจอ XAMPP นะครับ XAMPP XAMPP นะครับ เสร็จแล้วก็ไปข้างล่างสุดครับ จะเจอ XAMPP Control นะครับ ถ้าลงครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราเปิดนะครับ แต่ถ้าลงครั้งต่อไปเราต้องมาเปิดเอาเองนะครับ ไม่ก็ search search หาก็ได้ ให้เราสตาร์ทสองอันบนครับ ให้เราสตาร์ทสองอันบน สตาร์ทยังไงก็ได้ให้มันมีตัวเลขขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วคือเรียบร้อยแล้ว นี่คือเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แนะนำนะให้เลี่ยงใช้ Chrome นะครับ ให้มาใช้ Microsoft Edge ไม่ก็ใช้ Firefox นะครับ ใครใช้ Chrome ก็ได้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็มาตรงนี้ครับ ก็โอเค ที่เราลง XAMPP ไปเนี่ย สตาร์ทไปใช้งานได้ปกตินะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราติดตั้งฐานข้อมูลครับ ไปที่ PHP MyAdmin กดปุ่ม Control ค้างไว้ก็ได้ครับ แล้วก็คลิก มันจะได้ขึ้นแท็บใหม่นะครับ แล้วแท็บเก่าๆเราเก็บไว้ใช้ ก็จะขึ้นตัว PHP MyAdmin ขึ้นมานะครับ วันนี้เรามาติดตั้งฐานข้อมูลกันนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งตัวฐานข้อมูลให้เราไปติดตั้งตัวเว็บก่อนอ่าไปที่ตัวเว็บก่อนนะครับ ก็มาที่ XAMPP ครับ ให้เราเปิด XAMPP ขึ้นมานะครับ ตัวโฟลเดอร์ XAMPP ตรงนี้ C แล้วก็ XAMPP แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ Food Order นี่ครับ ต่อมาเนี่ยให้เรามาที่ htdoc ครับ htdoc เอาโฟลเดอร์เนี่ย food order เนี่ยวางไปที่ htdoc เลยครับ ลากมาวางเลย เห็นไหมครับ ลากมาวางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ชื่อโฟลเดอร์เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า food ละกันง่ายๆสั้นๆ จะเปลี่ยนเป็น food เป็นอะไรเป็นโปรเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับได้หมด เสร็จแล้วให้เราไปที่โฟลเดอร์ food ครับ อันนี้เราก็ปิดไปเลยก็ได้ครับ อ่า คราวนี้จะมีฐานข้อมูลใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราฐานข้อมูลเนี่ยลากมาใส่ แต่เราต้องไปสร้างฐานข้อมูลก่อนตรงนี้ครับ database name คราวนี้เราจะตั้ง database name ว่าอะไรล่ะ ให้เราไปที่เพจครับ แล้วก็ include แล้วก็ connect เห็นไหมครับ ตรงนี้ ดี บี food order นะครับ copy มา แล้วกดปิด เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรคำว่าอะไรก็ได้ครับ แต่ให้มันตรงกันนะครับ แล้วกด create เสร็จแล้วเราเลือก import ครับ เห็นไหมครับ ก็ได้แล้ว วิธี import เนี่ย ให้เรามาที่ข้างนอกอ่ะกลับมาครับ ดี บี food order ลากมาวางเลยครับ ถ้าใครลากไม่วางไม่ได้ก็กดคำว่า select ก็ได้นะครับ หรือว่าเลือกไฟล์ตรงนี้ก็ได้ เสร็จแล้วจะขึ้นว่า success นะครับ กด refresh ทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา คราวนี้วิธีการเข้าเว็บครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash food นะครับ slash ตามช่วยด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ นี่ครับ โฟลเดอร์เราก็ food แล้วก็ใส่ food ลงไป แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อใช้งานครับ โอเค นี้ก็จบวิธีการติดตั้งนะครับ อ่า คราวนี้เราจะมาสอนระบบนะครับ สอนการใช้ระบบสั่งอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นระบบสั่งอาหารที่ร้านนะครับ ก็เหมือนร้านอาหารทั่วๆไปครับที่เขาสั่งกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หลังร้านอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยสั่งแล้วเนี่ยจะวิ่งเข้าไปที่ไลน์นะครับ เหมือนกับว่ามีลูกค้าสั่งที่หน้าร้าน มี มีพนักงานเข้าไปจดเมนู จดเสร็จปุ๊บ กดสั่งปุ๊บมันก็เข้าไปที่ห้องครัวเลย เข้าไลน์นะตัวนี้สั่งอะไรไปบ้าง ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่ามีขั้นตอนวิธีการทำงานยังไงบ้างนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าแดชบอร์ดเฉยๆนะครับ ว่ามีโต๊ะ มีเมนู มีส่ง มีส่ง มีรอสั่ง สั่งแล้วเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ คราวนี้มาดูข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะครับ โต๊ะ เอ หนึ่ง เอ สอง เราก็ลบได้ครับ แต่ลองดูนะครับว่าทำไมเราถึงลบไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีเมนูหรือมีการสั่งอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ มันก็เลยสั่งไม่ได้นะแค่นั้นเอง คราวนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูครับ แล้วก็ลบทิ้ง สมมติผมเพิ่มโต๊ะใหม่ครับ เป็น เอ สาม เห็นไหมตัว เอ สาม แล้วผมลบทิ้งปุ๊บ เห็นไหมข้อมูลก็ถูกลบแล้ว เพราะว่า เพิ่งสร้างมายังไม่มีการสั่ง นะครับ ต่อมามาที่เมนูครับ มาเลือกเมนูว่าเราจะสั่งอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชื่อเมนู มีราคาเมนู มีรูปเมนู แล้วก็สถานะคือสั่งได้หรือสั่งไม่ได้นะครับ อ่าสมมติว่าผมลบเมนูทิ้งก่อน อ่ะอันนี้ทิ้ง เห็นไหมครับว่าลบไม่ได้ ทำไมถึงลบไม่ได้ครับ เพราะว่าเมนูนี้มีทุกการถูกสั่งไว้แล้ว นะครับ มันถูกสั่งไว้แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะลบไม่ได้ โอเคครับ เอาให้เข้าใจกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม สินค้าเข้าไปใหม่นะครับ เพิ่มรูปเข้าไปก่อนนะครับ สินค้านี้เป็น สมมติว่าเป็น น้ำแข็งแล้วกันนะครับ ราคา สิบห้า บาทแล้วกันนะครับ สถานะคือสั่งได้หรือสั่งไม่ได้นะครับ ก็กดบันทึก เห็นไหมครับ น้ำแข็ง สั่งได้ ถ้ามันสั่งไม่ได้แล้วเนี่ย คือของมันหมดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสถานะว่าของหมด นะครับ ตรงนี้ก็มีช่อง search นะครับ ให้เรา search ได้นะครับ นี่อยู่ข้างบน ก็เป็น Data Table นะครับ เอาไว้ search ได้ ต่อมาเป็นผู้ใช้งานนะครับ อ่ะ ก่อนที่มาสั่งอาหารครับ ไปที่ผู้ใช้งานก่อน ผู้ใช้งานก็คือเป็น พนักงานนี่แหละนะครับ กดเพิ่มมา ก็ใส่รูปพนักงานได้ครับ ใส่ชื่อ นะครับ ใส่อีเมลลงไปครับ ก็เป็นแค่ข้อมูลพื้นฐานครับ แล้วก็แค่กรอกๆไปนะครับ เบอร์โทรครับ บทบาทผู้ใช้งานครับ เป็นผู้ใช้งานนะครับ สถานะก็คือใช้งานได้ username password ครับ ผมใส่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ง่ายๆปึ๊บ โอเค ก็เข้ามาแล้วเป็นพนักงานร้าน ตรงนี้แอดมินครับ ก็จะเห็นว่า มีการสั่งอาหารเข้ามานะครับ ส่งอาหารครับ ก็มีประวัติ ต่อไปจะไปสั่งอาหารครับ เดี๋ยวผมจะออก ออกก่อน ไปเข้า user พนักงานครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นพนักงานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาสั่งอาหารนะครับ สมมติว่าแข็งสั่งน้ำแข็งนะครับ สั่งน้ำแข็งไปครับ แล้วก็สั่ง แพนเค้กวิปครีมนะครับสองอย่าง เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบรายการอาหารครับ เห็นไหมครับ รวมแล้วคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ โต๊ะไหนสั่งครับ โต๊ะสามสั่ง กดยืนยันครับ พอเราไปตรวจสอบรายการอาหารอีกทีคือจะไม่มีแล้ว เพราะว่ากดส่งไปแล้วนะครับ คราวนี้ไปที่ส่งอาหารครับ โอเคครับ ก็จะมีรายการอาหารครับ มีเขียนน้ำแข็งที่โต๊ะหนึ่งนะครับ เอ สาม แพนเค้กวิปครีมครับ จำนวนหนึ่งอันที่โต๊ะสามเหมือนกันนะเห็นไหมครับ แล้วกดส่งครับ อ่า เห็นครับ โต๊ะสามส่ง เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปดูที่ประวัติครับ เห็นครับว่าส่งไปกี่โมงครับ ที่โต๊ะไหน คราวนี้มาดูว่าจะเด้งเข้าไลน์ได้ยังไงนะครับ จะเด้งเข้าไลน์ได้ยังไง ให้เราไปที่ user ของ แอดมิน ก่อนนะครับ อ่า ไปที่ แอดมิน ที่จริงแล้วระบบนี้หลักๆเนี่ยก็คือสร้างมาเพื่อให้ตัวการสั่งอาหารน่ะเด้งไปที่ไลน์แล้วก็ให้หลังร้านน่ะเป็นคนทำนะครับ แล้วก็มีการเก็บประวัติของการสั่งในแต่ละวันอ่าได้นะครับ ให้มาดูว่าเอออาหารที่ส่งแล้วมีอะไรส่งวันไหนประมาณนี้ครับ เอาไว้ดูได้ วิธีการทำทำไลน์นะครับ ให้เราไปที่โทเค็นไลน์นะครับ โทเค็นไลน์ให้เราใส่โทเค็นไลน์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปสร้างไลน์กลุ่มนะครับในไลน์ของเราไปสร้างไลน์กลุ่มมาหนึ่งกลุ่ม โอเคครับผมก็สร้างมาแล้วเรียบร้อย ชื่อว่า Test Food นะครับ Test Food ต่อมาให้เราไปที่ Line Notify นะครับไปที่ Google นะครับ ที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Line Notify นะครับ เข้าไปที่ Line Notify ให้เราเข้าสู่ระบบครับ พอเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าของฉันครับ ไปที่หน้าของฉัน ให้เราออกโทเค็นครับ ตรงนี้ให้เรา search นะครับ ชื่อกลุ่ม Test Food ครับ เห็นมา Test Food ตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า alert ละกัน ชื่อที่ว่าจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ อาจจะตั้งว่าอาหารมาแล้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ออกโทเค็นครับ ให้เรา copy นะครับ copy กลับไปที่โปรแกรมของเรานะครับ เอาโทเค็นมาวางนะครับ แบบบันทึก เห็นไหมครับ ก็บันทึกแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับ ต่อมาไปที่ตัว ไลน์ ครับ Test Food ในกลุ่มของเรานะครับ Test Food ให้เรากดเชิญครับ เชิญ ไลน์ Notify เข้ามา กดเชิญครับ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว คราวนี้เราจะลองสั่งอาหารใหม่ครับ จะว่าสั่งน้ำแข็งนะครับ สั่งแค่น้ำแข็งอย่างเดียว คราวนี้เรามาปรับจำนวนได้นะครับ จะว่าน้ำแข็งห้านะครับ ก็เป็นเจ็ดสิบห้า โต๊ะสามครับ กดกดยืนยันครับ เห็นไหมครับว่าเห็นไหมครับขึ้นมาออเดอร์ใหม่ มีออเดอร์ใหม่มาจากระบบครับ วันที่นี้โต๊ะสามนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูครับ ส่งอาหาร นี่ครับ นี่ไง ที่ไม่ส่งโต๊ะสาม โอเค รับออเดอร์แล้วครับ หลังร้านรับออเดอร์แล้ว กดส่งครับ ก็แค่นี้เองครับ นี่ก็คือระบบสั่งอาหารนะครับ เอาไว้ใช้ในร้านอาหาร